สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม เหรียญหล่อโบราณรุ่นสมปรารถนานะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จัดสร้างปี 2563 นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญแรกกันเลยนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ จำนวนการสร้างเพียง 100 เหรียญเท่านั้นนะครับ มีต่อโค้ด run number ด้านหลังนะครับสำหรับเนื้อเงิน ลงยานะฮะ นี่ มาชมเหรียญที่2กันนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะ จำนวนการสร้าง 100 เหรียญเช่นกันนะครับ นี่ก็จะมีต่อโค้ดด้านหน้า2โค้ด หมายเลขจะอยู่ด้านหลังนะครับ หมายเลขจะอยู่ด้านหลัง สวยงามนะฮะรุ่นนี้ มาชมรายการที่3นะครับ เนื้อนวะลงยา จำนวนการสร้างก็ 100 เหรียญนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรายการลุ้นนะฮะ ทั้งหมด จัดสร้างเพียงแค่100 ลังนะครับ จำนวนการสร้างน้อยมากๆ ปลุกเสกโดยเกจิคณาจารย์ 27 รูปด้วยกันนะฮะ ก็จะมีหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นะฮะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ รายการที่ 4 เนื้อนวะเต็มสูบนะฮะ จำนวนการสร้าง 100 เหรียญนะครับ หมายเลขอยู่ด้านหลังครับ รายการที่ 5 นะครับ เนื้อ 3K นะฮะ หรือว่า3กษัตริย์นะฮะ นี่สวยงามนะฮะ สร้าง 100 เหรียญเช่นกันนะครับ เนื้อ3กษัตริย์ เป็นเหรียญหล่อโบราณที่ หล่อได้คมมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ความหนาของเหรียญก็จะประมาณนี้นะฮะ มาชมรายการที่6รายการนี้ก็สวยงามนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับ จำนวนการสร้างเพียง 500 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่ครับ มันจะมีพศบอกนะครับ 2563 นะครับ พระครูวินิตปุญญากร วัด ฐานทหารวงเล็บวัดห้วยด้วนนะฮะ ก็โค้ดและ number เนี่ย ก็จะสลับตามเนื้อไปนะครับ การปลอมแปลงนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ รายการที่ 7 เนื้อทองแดงซาติน นี่ครับ ทองแดงซาติน จำนวนการสร้างเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็จะ run number 1 ถึง 1,000 นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ สวยงามนะฮะ แล้วก็รายการที่ 9 เนื้อกะไหล่เงินลงยาจีวรนะครับ กะไหล่เงินหรือว่าชุบเงินเนี่ยฮะ ลงยาจีวร จำนวนการสร้างก็ 1,000 เหรียญเช่นกันนะฮะ ก็จะมีกรอบต่อโค้ดด้านหลังนะครับสำหรับ เนื้อ กะไหล่เงินลงยาจีวร เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ รายการที่ 11 เนื้อทองแดงลงยาสามสี นี่ครับ อันนี้ลงยา รายการที่ 8 เนื้อทองแดงลงยาธงชาตินะครับ จัดสร้าง 1,000 เหรียญนะฮะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาธงชาติ อันนี้ผมชอบ เหรียญนี้นะ สวยงามดีครับ ลงยาธงชาติ จัดสร้างก็ทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับ นัมเบอร์จะอยู่ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายการที่ 10 เนื้อทองแดงลงยาสามสีทั้งหมด 1,000 เหรียญ ก็จะแบ่งเป็นเนื้อ สีละ 200 เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินลงยาจีวร แล้วก็โบขาวนะครับ run number เนี่ย1 ถึง 1,000 ก็จะแบ่งเป็นสีละ 200 นะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงลงยา เนี่ย อันนี้ เราจะมองเข้าไปนะครับ เห็น run number อยู่นะฮะ ลงยาน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีลงยาสีแดงนะครับ สีละ 200 เหรียญนะครับ ลงยาสีแดง อันนี้ลงยาสีแดง นี่ ต่อไปก็จะเป็นลงยาสีเขียวนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ รุ่นนี้ หล่อโบราณเนี่ย ไม่ค่อยมีคนสร้างกันนะฮะ นี่ ถือว่าสวยงามนะฮะ หล่อได้คมชัดมากนะครับ รุ่นนี้ ลงยาสีชมพูก็มีนะครับ ทั้งหมดจะมี 5 สีนะครับ ลงยา run number จะอยู่ด้านนี้ครับ นี่ แล้วก็มาดูสีสุดท้ายนะครับ ลงยาสีม่วงนะครับ ลงยาสีม่วง สร้างน้อยมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่ 11 เนื้อทองแดงชุบกะไหล่ทองจำนวนการสร้างก็ 1,000 เหรียญนะครับ นี่กะไหล่ทองนะฮะ สวยงามนะครับกะไหล่ทอง กระไหลทอง run number จะอยู่นี่ขอบด้านล่างนะฮะนี่ครับ ด้านหลังมาดูรายการที่12นะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับจำนวนการสร้างเพียง 1,000 เหรียญนะครับ เห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอก run number จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามเนื้อนะครับ ระยะยาวเนี่ยการปลอมแปลงได้สบายเลยนะ นี่ครับ โค้ดซ้ายขวามีหมดนะฮะโค้ดเยอะมากนะครับรุ่นนี้ นี่ความหนาของเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูรายการที่13นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ จำนวนการสร้างเพียงแค่ 1,000 เหรียญนะฮะ นี่ เนื้อทองทิพย์ มาดูรายการ เนื้อชนวนนะครับจัดสร้าง 2,000 เหรียญนะครับเนื้อชนวนนี่ ก็จะเห็นเป็นคราบอยู่เลยนะครับคราบเบ้านะครับ นี่ ชัดเจนถ้าเหรียญนี้จะเห็นคราบเบ้าเลยนะครับนี่ จะมีคราบเบ้าอยู่ นี่ครับ ก็จะ run number 1 ถึง 2,000 นะครับสำหรับเนื้อชนวนนะฮะ มาดูรายการแถมยกลังดีกว่า จะมีเนื้อเงินนะครับจัดสร้างเพียงแค่100 เหรียญนะครับ เหรียญนี้ฮอตมาก นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับ หลังเรียบนี่พิเศษจะมีจานหลังนะครับ จานหลังนี่ จานหลังอย่างนี้นะฮะ number จะอยู่ด้านข้างนี้ครับโค้ดอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ จานหน้าจานหลังเลยนะครับเหรียญนี้ นี่ครับนี่เลยไฮไลท์เลยเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ นี่เนื้อเหล็กน้ำพีเข้มขลังสุดๆนะฮะ จะสร้างเพียง 1,000 เหรียญนะครับ เนื้อเหล็กน้ำพี นี่ run number จะอยู่ด้านหน้านะครับเหล็กน้ำพี กล่องมาดูกล่องกัน <coughs> กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เหรียญหล่อโบราณรุ่มสมปรารถนานะครับ นี่ด้านหลัง นี่ กล่องครับอย่างดีแล้วครับวิสันนะครับรุ่นนี้ วิสันนะฮะทำจากที่บริษัทวิสันนะครับ กำมะหยี่จะเป็นแบบนี้นะครับมีฟองน้ำรอง โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกันใน EP ต่อๆไปนะครับขอบพระคุณครับ